สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คุณคิดว่าคืออะไร หลายคนบอกว่าเงิน แต่ดรเดเลียเดเนียน ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ชื่อดังและตั้งคำถามไว้แบบนี้ครับ ถ้าผมให้เงินคุณ ห้าสิบ ล้านวันนี้ แลกกับวันพรุ่งนี้คุณเสียชีวิตเลย คุณจะเลือกอะไร คุณก็จะเลือกชีวิต นั่นหมายความว่าเวลามีค่ามากกว่าเงิน ถ้าผมให้เงินคุณ ห้าสิบ ล้านบาทในวันนี้ แต่คุณต้องป่วยนอนติดเตียง ไปตลอดชีวิต คุณจะเลือกอะไร คุณก็จะเลือกสุขภาพของคุณ นั่นก็หมายความว่าสุขภาพมีค่ามากกว่าเงิน และถ้าผมให้เงินคุณ ห้าสิบ ล้านบาทวันนี้ แลกกับคนที่คุณรักที่สุด ต้องตายในวันพรุ่งนี้เลย คุณจะเลือกอะไร แน่นอนครับ คุณก็ต้องเลือกคนที่คุณรัก นั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าเงิน เพราะฉะนั้นอย่ามัวไล่ล่าเงินเพียงอย่างเดียว จนละเลยสิ่งที่มีคุณค่ากับคุณมากกว่า